เจ้าหน้าที่ได้ปิดประตูในลักษณะการเชื่อมติดถาวรพร้อมกับมีการล็อกกุญแจด้วยกุญแจชุดใหม่และติดป้ายประกาศบริเวณประตูหลังบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ในซอยเกษตร หนึ่งถึงสี่ หมู่ เก้า ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี จุดนั้นเป็นจุดที่เชื่อมติดกับเมืองพญาตองซูประเทศเมียนมา เป็นการป้องกันการลักลอบนำเข้าและส่งออกสิ่งผิดกฎหมายในพื้นที่บ้านพระเจดีย์สามองค์ตามมาตรการ Seal Stop Safe ของรัฐบาล มีทางเจ้าของบ้านที่มาร่วมสังเกตการณ์แล้วก็ไม่ได้คัดค้านการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่นะคะหลังจากที่พบว่าบ้านเรือนสถานประกอบการจำนวน สิบ แห่งจากทั้งหมด สี่สิบสอง แห่งเนี่ยมีประตูหลังบ้านใช้เป็นที่ลักลอบเข้าออกไปยังประเทศเมียนมาได้ ชาวบ้านก็ยอมรับว่าเคยลักลอบใช้ประตูบ้านเป็นช่องทางเข้าออกและขนส่งสินค้าไปขายยังร้านค้าที่ตั้งอยู่ในเมืองพญาตองซูเพราะว่าเดินทางสะดวกค่ะ
ปกติผมก็ไว้ไปฝั่งพม่าครับผม แล้วก็แบบ
อา
อ่า
เรามีเหตุ
ก็บ้านอยู่ฝั่งพม่าอย่างเงี้ยครับ
จริง ๆ อืม
ก็เลยต้องใช้ประตูฝั่งพม่าครับ
บ้าน บ้านในเจดีย์ส่วนใหญ่เป็นอย่างงี้ไหมครับ? อืม
ก็น่าจะเป็นแบบนี้ครับเขาก็มีประตู
ลักษณะ ครับ
ข้างหลังบ้าน
ล แต่ประตูบ้านเราเนี่ย เรายืนยันว่า เราไม่ได้ทำอะไรที่ผิดกฎหมาย
ไม่มีครับผม
อืม
ผมบอกได้
ครับ ครอบครัวทำ มีธุรกิจอะไรอยู่ข้างในครับ?
ก็มีร้านค้าอยู่ อยู่ที่ฝั่ง อยู่ที่ฝั่งพม่าครับ
สำหรับกุญแจชุดใหม่ค่ะ เจ้าหน้าที่ สาม หน่วยงานได้แก่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่า ฝ่ายปกครองอำเภอสังขละบุรี และตำรวจจะร่วมกันเก็บไว้ นายจอมไตรตันติเสวี ปลัดอาวุโสอำเภอสังขละบุรีบอกว่า หากตรวจสอบว่ามีการแก้ไขทำลาย หรือลักลอบการใช้งานจะถือว่าฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงาน และจะพิจารณาส่งชื่อยกเลิกสิทธิการครอบครองพื้นที่ให้กับศูนย์สั่งการชายแดนจังหวัดกาญจนบุรีพิจารณาต่อไปและจะดำเนินการให้แล้วเสร็จทั้ง สี่สิบสอง หลัง ภายในวันที่ หก มิถุนายนนี้ค่ะ
ปฏิบัติการครั้งนี้นะคะสืบเนื่องมาจากกรณีการจับกุมชายอายุ ยี่สิบห้า ปีลักลอบขนเงินสดกว่า สิบแปด ล้านบาทเข้าประเทศเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ใช้เส้นทางลับเป็นประตูหลังบ้านแห่งหนึ่งที่สามารถเชื่อมต่อกับฝั่งเมียนมาได้โดยจ่ายค่าผ่านทางเป็นเงิน ห้าร้อย บาทค่ะ